สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ย่าพามาเก็บเห็ด มาพ้อเห็ดผึ้งนกยูงหรือเห็ดผึ้งขาลายหมู่หนึ่งจ้ะ ดอกตุ้มๆ ดอกตุปุติปิ เห็ดเพิ่งออกจ้า เห็ดพวกนี้จะเป็นยาเด้อจ้า ขาตันๆ แกงแซ่บคัก ดอกยังบ่ทันใหญ่จ้ะ เพิ่งจะออกจ้า ป่าสิออกแห้งๆแน่จ้า เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เห็ดก็จะเริ่มหมดแล้วจ้า ใกล้สิหมดฤดูกาลเก็บเห็ดแล้ว เอ้ย อ่อนซอน มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งเบิ่งแหน่ ขาตันๆ แกงแซ่บคัก เห็ดผึ้งนกยูง มาเด้อจ้า เก็บเห็ดนำกัน ดอกน้อยคักแต่ก็เก็บจ้า นี่ขาใหญ่ๆตันๆ ขาวจั๊วะเลย แกงแซ่บๆ ช่วงนี้จะฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้า เห็ดกะหายากแน่ เพราะว่าสีคือกันกับใบไม้จ้า นี่จ้า มาเด้อเก็บเห็ดนำกัน มื้อนี้ได้กะต่าน้อยหนึ่งจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า